สวัสดีค่ะพบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำสลัดมันฝรั่งสไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะ ทำทานเองง่ายๆที่บ้านนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ มาดูวัตถุดิบส่วนผสมของเราวันนี้ก็จะมีมันฝรั่งค่ะ แครอท แตงกวา ปกติจะใช้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ แต่เผอิญวันนี้ในตู้เย็นจะเหลือแค่แตงกวาไทย ก็เลยใช้แตงกวาไทยแทนนะคะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปก็เป็นไข่ไก่ค่ะ มายองเนส พริกไทยดำป่น แล้วก็เกลือป่นนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนแรกปอกมันฝรั่งล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กเท่าๆกันค่ะ นำไปต้มให้สุกประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ระหว่างที่รอมันฝรั่งสุกเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของวัตถุดิบอื่นกันค่ะ แตงกวาถ้าลูกใหญ่ให้ผ่าครึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยหั่นเป็นชิ้นบางค่ะ แต่ถ้าลูกไม่ใหญ่ก็ไม่ต้องผ่าครึ่งก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เกลือจะทำให้แตงกวาคายน้ำแล้วก็นิ่มนะคะ และเวลานำไปคลุกกับสลัดเขาจะได้ไม่แฉะไม่เสียง่ายแล้วก็เก็บไว้ทานได้นานค่ะ มันฝรั่งก็ต้มมาครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ลองเช็คสุกดูโดยใช้ส้อมจิ้มลงไปค่ะ ถ้านิ่มสุกดีแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยนะคะ ในขณะที่มันฝรั่งยังร้อนอยู่ให้ใช้ส้อมบี้นะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากหรือไม่ต้องบี้ทุกชิ้นก็ได้ค่ะ เวลาเราทานเราก็จะได้รับรสสัมผัสของเนื้อมันฝรั่งที่เป็นชิ้นๆด้วยนะคะ ต่อไปแครอทนำมาหั่นเป็นเต๋าเล็กค่ะ นำมาต้มให้สุกประมาณ สาม นาทีนะคะ ครบ สาม นาทีตักขึ้นสะเด็ดน้ำแล้วนำไปใส่ในชามผสมเลยค่ะ แตงกวาก็หมักมาครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ จะมีน้ำออกมาพอประมาณค่ะ จากนั้นเราก็บีบน้ำออกให้หมดเลยนะคะ ไข่ไก่นำไปต้ม แปด นาทีนะคะ แล้วนำมาบี้ให้ละเอียดค่ะ ต่อไปใส่มายองเนสลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ โรยพริกไทยดำป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ แต่ถ้าจะให้อร่อยขึ้นอีก ให้นำไปแช่เย็นประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ ให้มันฝรั่งเขาอิ่มตัวค่ะ ดูน่าทานมากๆ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ หวานนิดๆ มันๆ รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ แถมดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ